ทำไมช่วงนี้สามีดูไม่หลงไม่รักเราเหมือนตอนแรกที่แต่งงานกันใหม่ๆเลยเนาะ ตอนนี้สมมุติว่ามีใครหลายคนที่ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะ แล้วก็รู้สึกว่าสามีเหินห่าง กลับมาจากที่ทำงานก็ไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วย เพราะอะไรอ่ะ เป็นเพราะตัวเราหรือเปล่า เป็นเพราะตัวเราหรือเปล่า เรากลับมาดูตัวเองซิว่าเราอ่ะดูแลตัวเองเหมือนตอนที่เขาขอเราแต่งงานใหม่ๆไหม เออ ผมเผ้าเนี่ยได้หวีบ้างไหมวันวันหนึ่ง หน้าตาได้ดูแลตัวเองบ้างไหม หรือว่าปล่อยเนี่ยตื่นมายังไงก็คือกลางวันเป็นอย่างนั้นเย็นเป็นอย่างนั้นกลับมาเนี่ยสามีก็ยังเห็นเราชุดเดิมอ่ะ คิดดูแล้วเขาอ่ะจะชอบไหมอ่ะ ไม่ชอบ เขาก็ไปดูอย่างอื่นไปสนใจอย่างอื่นจริงไม่จริง ไปดูดาราดีกว่าว่าสวยๆนะ ใส่ชุดว่ายน้ำนะเต้นนะ เราต้องกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองให้เราดูดี ให้เขาเนี่ยยังหลงรักเราเหมือนตอนที่เขาเจอเราแรกๆไง จริงๆเราจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยซ้ำ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ เขาจะต้องรู้สึกว่าเราเนี่ยมีคุณค่า เขาจะต้องรู้สึกว่าหวงแหน ทนุถนอมเรา แล้วเราทำตัวแบบนั้นไหมล่ะ เราทำตัวแบบนั้นไหมล่ะ เออ เราก็ต้องทำตัวแบบนั้นด้วย จริงไม่จริงนะ ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อย หน้าตาเนี่ยอย่าปล่อยโทรมนะ สีสันเนี่ยให้มันมีบนใบหน้าบ้าง ระหว่างทีวีขาวดำอ่ะกับทีวีสีอ่ะ ชอบ ชอบดูทีวีแบบไหน อ่า ชอบดูทีวีสีใช่ไหม ฉะนั้นครูพี่เล็กเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ตื่นมาหรือเวลาที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยพยายามที่จะดูแลตัวเองมากๆนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องดูแลเสื้อผ้าหน้าผมนะ ให้ดูดีแล้วก็คือแบบไม่ให้โทรมอ่ะ ไม่ให้โทรมใน ในมุมที่เราทำได้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณสาเนี่ยเขาเนี่ยยังทนุถนอมยังหลงรักเรา อันนี้เป็นเรื่องของสัจธรรมไง ว่าถ้าข้างนอกเราดูดีแล้วเนี่ย อะไรอะไรต่อมามันก็จะดีขึ้นจริงไม่จริง เราอย่าปล่อยให้ตัวเองจะมาบ่นพร่ำบ่นว่าเฮ้ยสามีรู้สึกเหินห่างนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามมา เรื่องกระจุกกระจิกตามมาจริงไม่จริง ฉะนั้นจุดแรกที่จะทำได้นะ ครูพี่เล็กเองก็ทำก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยโทรมไปตามกาลเวลา อย่างน้อยๆเราจะต้องทนุถนอมตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า ถ้าเรายังไม่ทนุถนอมตัวเอง แล้วคนอื่นอ่ะเขาจะมามองว่าเรามีคุณค่าได้ยังไง จริงไม่จริง ฉะนั้นวันนี้ไปส่องกระจกแล้วเริ่มที่จะดูแลตัวเอง หยิบเสื้อผ้าสวยๆ จากตู้เนี่ยมาใส่ นะหยิบเสื้อผ้าสวยๆจากตู้เนี่ยมาใส่อย่าแขวนอยู่แบบนั้น ดูแลเผ้าผม ดูแลหน้าตาให้มีสีสันนะ ทาลิปให้มีสีสันนะ แล้วก็เพิ่มรอยยิ้มให้กับใบหน้าของตัวเองด้วย แล้วชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้ว หลังจากที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว คุณสาก็จะเห็นคุณค่าของเราเหมือนกันนะ อันนี้ทริคนี้เอาไปใช้ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามเพจครูพี่เล็กสอน ISO เก้าพันหนึ่ง อย่างง่ายเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกลับไปทำนะ ถ้ากลับไปทำแล้วเนี่ย ได้ผลลัพธ์ยังไงมาแชร์ให้ครูพี่เล็กฟังบ้าง อยากรู้นะคะ โอเค วันนี้ครูพี่เล็กไปก่อน สวัสดีค่ะ